โอเคนะครับ
และสู้เพื่อปกป้องตัวเองอย่างเต็มกำลัง
ก็
ด้านนายโอเลซีดานิลอฟเลขาธิการสภาความ
โปรแกรมอัปเกรดเนี่ย
มั่นคงของยูเครนกล่าวว่ากองกำลังรัสเซียกำลังโจมตีแนวหน้าเกือบ
DYN Upgrade เนี่ย คลิกแล้วมันเหมือนไม่ทำงานโอเคมาแล้วก็คือ show my host เนี่ยก็คลิกไป
ทั้งหมดและกองทัพยูเครนก็ได้เข้ารับรู้ก่อนแล้วเป็นอย่างดีส่วนนายอันเดรเยอร์แมคเสนาธิการของเซเลนสกี้ได้ให้การโจมตียูเครนว่าเป็นสงครามเฟสที่
นะครับ อันนี้เป็นของบริษัท Go เนี่ย Go BKK เนี่ย 2014 เป็นแบบ VIP เนี่ย เครื่องหมายถูกอย่างเงี้ยแสดงว่า host ปกติ
2 เป็นการเริ่มต้นเชื่อมั่นในกองทัพยูเครนว่ามีความแข็งแกร่งมากขึ้นอย่างไรก็ดีกระทรวงกลาโหมรัสเซียยังไม่ให้ความเห็นใดๆเกี่ยวกับการปฏิบัติภาคพื้นดินครั้งนี้หลังจากที่มีการถอนกำลังออกจากพื้นที่นอกเมืองเคียฟมาแล้ว2 สัปดาห์ทั้งนี้สื่อที่อยู่แนวหน้าของยูเครนระบุว่ามีการระเบิดเกิดขึ้นหลายครั้งตามแนวหน้าในภูมิภาคโดเนตสและในบางชุมชนใหญ่ในเมืองของ
ชื่อตัวนี้นะครับวัชราพรเนี่ย 0461 เนี่ยก็คือว่าทำมาตั้งแต่เมษาปี 61 นะครับ เสียแบบปลายปีมานะครับคลิกที่เครื่องหมายถูก กด config select host เนี่ยแล้วก็ตอบโอเคไป ถ้ามันยังขึ้นเครื่องหมายถูกอยู่ก็แสดงว่า host มันปกติ นะครับสังเกตว่าเนี่ยวันที่ 19 เดือน 4 นะครับ ตอน 11 โมง7 นาทีเนี่ย
รัสเซียด้วย
มันแสดงมันอัปเกรดแล้วนี่ไง11โมง8นาทีเครื่องหมายถูกมันขึ้น ก็แสดงว่า host ปกติ นะครับคำว่า host เนี่ยก็คือว่าเป็นชื่อที่มนุษย์เข้าใจแต่คอมพิวเตอร์ไม่เข้าใจ แต่ว่า host เนี่ยมันเป็น host ที่เช่าของต่างประเทศ ถ้าเราไม่มี host กล้องเราจะไม่สามารถดูได้จากที่อื่นนะครับง่ายๆเลย นะครับส่วนกล้องเนี่ยกล้องของที่นี่เนี่ย มีชื่อกล้องไหม กล้องคือ อันนี้อ่ะ IP เบอร์100นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ IP ตรงนี้เป็น100แล้วก็ทับ9นะครับง่ายๆก็เข้าไปที่ตรงนี้แล้วก็192อันนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าดูภายใน 192.168.100.9
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับรายการเรื่องราวภาคครับแน่นอนเราไม่คุยกันครับ
แล้ว ก็
สวัสดีครับคุณ
port อะไรเมื่อกี้นี้ลืมจำ port
ครับวันนี้นะชาวเน็ตยังคงกังขากับเรื่องที่
88 นะครับ port 88 ใส่ colon แล้ว 88 แล้ว enter
ยังมีคราบ และยังหาความจริงไม่กระจ่างทั้งหมดที่ตอนนี้ที่มันมุ่งไปทางการมากนั่นคือเรื่องของคุณปริน
นะครับ อ้าว 192.168.9 กล้องดูภายในยังไม่ได้เลยนี่นะ
คือในตอนแรก ที่ว่า
กล้องยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะ
ลูกสาวเนี่ยมันคนใส่ถุงมือ
กล้องมันยังดูภายในไม่ได้เลย
แต่
มันติดหรือเปล่า
คือตอนนั้นเนี่ย หลังจากที่ทนายตั้มเขาออกมาพูด แล้วก็มีเด็กวัย18 ซึ่งเห็นเหตุการณ์
โปรแกรมสแกนให้มันสแกนไปก่อน
แล้วก็มีเด็กที่ดำๆแล้วก็มีเด็กที่ใส่สุรินนะครับวิ่งมาหลายเรื่อง
จริงๆแล้วกล้องน่าจะอยู่ที่ตัวนี้เดี๋ยวดูก่อนว่ามี นี่ไงอ่ะขึ้นมาแล้ว 100 อ๋อเป็น 81 โอ้
ข้อมูลที่ไปของคุณปรินบอกว่าน่าจะจริงๆนะครับ แต่ทีนี้ พอเหตุการณ์มันดำเนินไป
81 81โอเคอันนี้ก็ใส่ 81 ซะ
มีคลิปเสียงออกมาเยอะแบบ หลายคนเริ่มสงสัย
โอเคนะครับ gateway คือเราเตอร์ไม่ต้องไปสนใจมัน
ว่า ตกลงเนี่ย
โอเคนะฮะเอาใหม่
เรื่องเหล่านี้เนี่ย มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
ทำให้ดูอีกทีนึงนะครับเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ
ถ้าคุณปรินก็ ออกมาเนี่ยก็ยอมรับว่าคนที่อยู่ในภาพที่ถูกถอดดำไม่ได้เป็นคนให้
เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อ IP เข้าไป 192.168.100.9:81 คือ
แต่ก็ไม่มีโอกาสได้พูดวันที่เขาถูกกล่าวหา
port Enter
ต่างๆนานาต่าง
นะครับก็ใส่ username เข้าไปน่าจะเป็น admin
แต่ทีนี้ ล่าสุดเขาก็ยังปฏิเสธว่า
แล้วก็ 123
เอง
โอเคนะครับก็นี่เรียกว่าดูภายในนะครับแต่ว่าเวลาเราดูภายนอกเราไม่สามารถเข้าใจตัว IP ตัวนี้ได้ก็ต้องไปทำการเช่า DYNDNS ของต่างประเทศชื่อเว็บนี้นะครับแต่ว่าเราต้องจ่ายบัตรเครดิตเข้าไปสมัครที่เว็บนี้ sign in เข้าไปแล้วก็สมัครเราก็ได้ชื่อ host ซึ่งเมื่อกี้เขาทำไว้แล้วเนี่ยบริษัท เขาทำไว้ให้ก็คือเป็นตัวนี้ก็คือวัชราพรเนี่ยตัวเนี้ยเขาก็คือ map ไอตัว IP เนี่ย 192.168.100.9 เนี่ยให้มันเท่ากับมีชื่อเท่ากับตรงกันคือตัวนี้นะครับซึ่งมนุษย์จะเราเข้าใจตรงนี้นะครับซึ่งถ้าทำผ่าน host ได้เนี่ยก็จะดูจากที่ไหนในโลกนี้ก็ได้นะครับ ในจักรวาลของโลกแล้วกันนะฮะ โอเคคราวนี้เมื่อกี้นี้มันมีปัญหาอยู่ว่า เมื่อกี้เห็นบอกว่ามันไม่ตรงเราก็ใช้คำสั่ง ping นะครับ ping ชื่อเมื่อกี้ชื่อวัชราพรเราก็ต้องตั้งชื่อให้ตรงนะครับ ping นะครับ WATCHARAPON 0461 ครับจุด dyndns.org enter ตึ้งนะครับอันนี้คือ IP นะครับ 171.6.1 162 162 เนี่ยนี่คือ IP ที่ตัวเนี่ยวัชราพรเนี่ย ไป map ให้มันตรงกันเพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าเราใช้โปรแกรมตัวหนึ่งนะครับเรียกว่า your get signal port your get signal port อันนี้นะครับ your get signal port แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับเสร็จแล้วมันต้องมัน ตัวเดียวกันอันนี้ปัญหามันคนละตัวกันนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย เราเตอร์ของเราเนี่ยชี้อยู่ที่ 171.6.29.125 นะครับ น่าจะเป็น 3BB เป็น 3BB จริงๆด้วยเป็น 3BB ก็แสดงว่าวันนี้ 3BB มันเกิดมีปัญหา เพราะฉะนั้น นี่เอาไว้เช็ค ตัวนี้นะครับตัวนี้เมื่อกี้เราเช็คดูแล้วเนี่ยเห็นไหมมันคนละอันกันเนี่ย171เหมือนกันเนี่ยแต่อันนี้มัน1716แล้วก็เป็น162 162ดังนั้นมันไม่มีทางเจอเพราะว่าวงนอกมามันชี้มาที่วัชราพรก็คือ1716 16 162 162แต่ว่าเราเตอร์ของเราเนี่ยมันเป็น 1716 29.125เนี่ยมันก็ไม่ตรงไง นะครับทำไง ก็ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นที่ 3BB นะครับบริษัทไม่รู้มันให้คำตอบได้ไหมก็ลองโทรไปถามมันดูนะครับ ก็ วิธีการง่ายๆนะครับง่ายๆ ถ้าเป็นผมนะครับผมก็จะบอกว่าโอเคให้ใช้171นะครับ.6.162.162 แล้วก็พอร์ต81ปึ้ง ดูได้ไหม ยอมไหม reply ไหม
ายนั้นเนี่ย น่าจะ
อ๋อไม่ได้ไม่ใช่เราต้องดูที่ตัว port ตัวนี้ต้องเป็นตัวนี้ปึ๊บ
รายที่เกิดเป็นปีๆเนี่ย 2 3 4 5
copy
เขาก็
แล้วก็
ในลักษณะที่เขาเชื่อว่า
paste แล้วก็
เกิดขึ้น
81 นะครับ
เขาไม่เชื่อว่า
ก็คืออันนี้นะครับ
ซึ่งคนที่พูดแบบนี้โดนทัวร์ลงเลย
โอเค แต่จังหวัดเขาจะยอมหรือเปล่านะครับบางจังหวัดยอมนะครับเขาเข้าใจเขาก็จะเอาตัวเลขนี้ไปใส่ไว้ที่หน้าเบราว์เซอร์ก็จะดูได้นะครับหรือเอาไปใส่ที่ iSpy ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเลขตัวนี้ 1716 29.125 เนี่ยพอร์ต 81 เนี่ยก็คือพอร์ตที่เราเตอร์เจอเนี่ยก็คือตัวนี้ มันชื่อ forward port tester เห็นไหมก็คือเราเตอร์ของเราเนี่ยที่มันไปคล้องเข้ากับ 3BB เนี่ยแต่ตอนนี้ ระบบของ 3BB เขาน่าจะมีปัญหาอยู่เขาไม่สามารถที่จะ reply ชื่อตัวนี้ให้มันตรงกันได้ นะครับตัวนี้มันเป็น 1716 นะครับ 162 162 อยู่นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการดูถ้าเราดูเอาตัวเลขนี้ไปใส่ในมือถือเนี่ยนะครับแล้วก็ปิด Wi-Fi แล้วก็ Connect มือถือด้วย 3G หรือว่า 4G 5G เนี่ยก็จะดูกล้องภาพนี้ได้นั่นเองนะครับไปอธิบายหรือส่งคลิปเนี่ย ให้ VAC เขาทราบก็ได้นะครับเพราะตอนนี้ 3BB ทั่วประเทศมีปัญหาตัวนี้แต่ว่าบางพื้นที่เขาแก้แล้วนะครับถ้ามันตรงกันเมื่อไหร่เนี่ยคือใช้งานได้ว่างั้นเถอะ
มีอีกเส้น